ครับ ผมครับ เรียนเชิญเรียนท่านประธานและสมาชิกของ บี พี ทุกท่านนะครับ ผม สถิตเจริญธาตุมาจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมมาแชร์ประสบการณ์วันนี้ ผมด้วยตัวเองครับแชร์ประสบการณ์ผมเป็นเจ็ดโรคด้วยกันครับ ครับให้ใครก็ไม่เอาสักคนเนี่ย โรคเกาต์เบาหวาน โรคหัวใจโรคไตความดัน ไขมันกระดูกผุมีหมดครับพอดี ผมมาเจอ ยาตัวนี้ ของบริษัท บี พี สายของบริษัท บี พี ท่านเขาไปเจอผมเขาแนะนำให้ผมกิน ที่แรกผมไม่เปิดใจหรอกครับพอดีว่ามันนอนนอนผมนอนอยู่เจ็ดเดือนเต็มๆอาการของผม ตั้งแต่ปี ห้าแปด ผมนอนด้วยกันเจ็ดเดือน ทำไมไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักครั้งเลยครับพอดีมาเจอ ของบริษัท บี พี ท่านไปแนะนำให้ผมกิน สองขวดแรก ผมกินเข้าไป พอดีนั่งเองลุกเองได้พอนั่งกับโต๊ะเตียงนอน พอหมดสี่ขวด ผมเริ่มจับไม้ไม้ได้แล้ว ลุกยืนได้ พอหมดไปแปดขวด ผมทิ้งไม้เลย ผมคืนให้ไม้กับคนอื่นเลยพอดี นั่นแหละครับบริษัท บี พี เขาไปแนะนำให้ผมกินของยาตังจือนี้กินแล้ว หมดไปแปดขวด พอดีผมก็ ทุกวันนี้ผมขับรถขับลากินอาหารปกติหมดทุกอย่าง เครื่องนงเครื่องในไก่เกยผมกินได้หมด ผมขับรถขับลาได้เหมือน คนธรรมดาปกติ ครับทีนี้ ขอแนะนำ ผู้ที่ยังไม่เคยใช้เคยกิน กินนะครับดีไม่ต้องมาลองหรอกกินเลย ครับกินเลยกินไม่ต้องกลัวหายแน่นอน ครับได้เงินด้วยทุกวันนี้ผมได้รับเดือนหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องเดือนวันพุธหนึ่งพุธพุธผมได้รับเจ็ดพันแปดพันแล้วตรงเนี้ย ผม ครับ ผมเลยมาทำเป็นสมาชิกของ บี พี ทุกวันนี้ ตั้งแต่ไม่กี่เดือนเองนี่ผมได้รับพุธละเจ็ดพันแปดพันแล้วเนี่ย ครับ ต่อไปผมจะได้รับเยอะกว่านี้อีกเพราะว่ากินหาย ครับขอแนะนำ ให้เข้ามาเป็นสมาชิกทุกท่านนะครับมากินยานี้เลยแบบว่าไม่ต้องลองกินได้เลยผมรับประกันว่าหายแต่ผมเจ็ดโรคด้วยกันยังหายครับแค่โรคสองโรคไม่มีปัญหาหรอกครับ กินดีได้เงิน ครับบอกต่อครับครับแค่นี้นะครับ